สวัสดีค่ะ วันนี้มากินกาแฟบ้านเพื่อน รู้จักกันมาตั้งแต่ วิมาเยอรมันเมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ครั้งแรกที่มาเยอรมันเลยก็รู้จักผู้ชายคนนี้ ตั้งแต่วิมาหาเขาแล้วก็นานไปแล้ว จนลูกวิอายุ สิบห้า ก็เลยพาลูกมาเยี่ยมเขา เขาเชิญมาดื่มกาแฟวันนี้ ไปบ้านเพื่อนฝรั่งก็กลับมาถึงบ้านแล้วเดี๋ยวชมสวนกันก่อนค่อยเข้าบ้าน ต้นหอม อันนี้ขึ้นทุกปีหน้าหนาวเขาก็จะตาย เมื่อวานฝนตกอันนี้ดอกไม้ที่ปลูก ผักชีที่เม็ดเขาร่วง ดอกไม้ก็กำลังเริ่มขยาย ผักบุ้งเอาออกมาข้างนอกยังไม่ได้ ก็รอก่อน อันนี้ก็อีกสีหนึ่ง มาดูในรั้วดอกไม้ ที่เป็นหัวเอาปลูกไว้ก็กำลังเริ่ม ชมสวนเสร็จแล้ววิก็เข้ามาในบ้าน หิวส้มตำอย่างแรงหิวอาหารไทย ไปบ้านเขาก็มีแต่ขนมเค้กแล้วก็คุกกี้มันเลี่ยนมาก วิก็เลยกลับมานี่เลย จัดการเมนูแซ่บมาทำเมนูแก้เมารถกันเลย ส้มตำปูม้า กินกับข้าวเหนียวนึ่ง เส้นมะละกอที่สับแล้ว ปูม้าดองไว้ น้ำตาลปี๊บ ผงชูรส ผงนัว พริกกระเทียม มะนาว มะเขือเทศ กุ้งแห้ง ตำกันเลยค่ะ หิวอย่างแรงใส่กระเทียม แล้วก็พริกแห้งกับพริกสดลงไป น้ำตาลปี๊บ ตำมะเขือเทศ มะเขือลูกเล็กแหละ เขาจะอร่อยกว่ามะเขือเทศ ชูรส วิก็จะใช้กุ้งแห้งฝอย เพื่อสีสันเขาจะได้น่ากินเพิ่มขึ้น เพราะไม่ก็เพราะวิไม่กินเผ็ดเยอะ น้ำปลาในปูเราก็ตักใส่เลย อย่าเพิ่งใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม มะนาว ใส่ไปทั้งเปลือกเลย คนๆให้เข้ากัน ลืมอย่างหนึ่งน้ำปลาร้า วิก็จะใช้เขยลาว กะเอา ตำปูม้าปลาร้าอร่อย นี่นางฟ้า ผสมสองยี่ห้อจะอร่อย คนกันคนกัน เอามะละกอใส่ โอ้โหหกเลย เดี๋ยวตำรสรสแบบนี้ว้าว หอมมาก ชิมรสเลย ยังไม่ถึงรสถึงเติมมะนาวไปอีก ครึ่งซี่ เอาปูใส่เลย เอาปูใส่ลงไปแล้วก็ตำค่อยๆ เดี๋ยวปูเขาจะเละตำแค่นี้พอ คนอีกนิดนึง ถ้าตำนานปูเขาจะก็จะ ถ้าตำนานปูเขาก็จะเละ โอเค ตักเสิร์ฟเลย ส้มตำปูม้าก็เสร็จแล้ว คราวนี้ก็มาคนข้าวเหนียวเลย ต้องเอาช้อนพลาสติกคน เขาจะได้ ไม่ติดช้อน นี่ก็จะจุ่มน้ำไปเรื่อยๆ อันนี้รวมกับข้าวเย็นที่กินเมื่อวานด้วยนะ เอามาอุ่นรวมกัน ถ้ากินไม่หมดก็จะใส่ตู้แช่แข็ง เอาไว้เวฟเอา อันนี้ก็คนเสร็จละ วิก็จะเขย่าให้เขาเป็นลูก <laughs> ร้อนมากเลยนะ อันนี้เป็นกระติบข้าว ต้องเอากระดาษบัคผักเพียเป็นกระดาษที่เขารองเวลาเขาทำเค้ก เอาวางไว้ข้างล่าง ข้าวเขาจะไม่แห้งเร็ว ที่เยอรมันเขาหนาว อากาศก็จะไม่เหมือนบ้านเรา <laughs> ล้นเลย กว่าไม่อิ่มล้นเลย ปิดไว้ก่อน ส้มตำปูม้า ข้าวเหนียวนึ่งก็เสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นกับข้าวที่เหลือเมื่อวาน ลูกชิ้นปลาทอด ลูกชิ้นปลาระเบิด ลูกชิ้นเนื้อ ไส้กรอก นี่กุนเชียง ปลาส้ม ไปกินข้าวกับวิค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามและกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ